กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเมืองนองก่อนพี่น้องเลยแล้วก็จะสอดออกตะโอยเนาะสบายดีท่านผู้ชมอมกกบลแต่คขันมไาก่ายเมื่อน,นี้ออกจากเซโปนพี่น้องเรียมจะไปเมืองนองแล้วก็ออกตะโอยเนาะส่วนสีฮอดใส่นั้นเดี๋ยวติดตามเส้นทางการเดินทางไปกับทีมงานพวกเขาเนะว่าสิไปทางไหนจะเจอยังน่ติดตามน้องกันมียงก็วมอีกหรือ หยไวังของซีได้ีหน้าเจอของเนไปไปไปพี่น้องอันนี้แหละสีสันของการเดินทางม่วนแม่ค้าก็ใจดีหน้าตาก็ดีแถมค่าล่มดีพี่น้องเลยไปออกเดินทางกันโอ้รถง่ายพี่น้องเลย นี่คือเส้นทางไปเมืองนองตะโอยพี่น้องถ้าเข้าไปซื้อก็จะทอดใส้เดนลาวบ่าวเนาะแต่มื่อน,นี้บราจะขับยังบ่ทันไปลาวบ่าวเด้อพี่น้องเด้ออ่าจะไปทางเมืองนองตะโอยสะก่อนเนาะอึ๊บรถใหญ่น่ากลัว ก็มาขัวอู้พี่น้องเลยขัวอู้เส้นทางโฮจิมินเทอ่าซึ่งขัวอู้นี้ก็เป็นขัวที่เวียดน,นามสร้างขึ้นเพื่อขนส่งและกาลำเลียงวัตถุอุปกรณ์เนะเพื่อไปพ้่อยเวียดน,นามใต้พี่น้องสภาพาเส้นทางสภาพขัวก็ะยังโอเคอยู่พี่น้องเลย ยังใซได้แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีแต่ปภาชา้นที่เพื่อนเที่ยวเพื่อนได้สร้างหัวไม้ไว้ให้เที่ยวตั้งหากแล้วเนาะ ต้อยกับเมาเจ็บทำน้ากาเนาะกกมือเวนนี้ม่งหน้าไปมือนอหมายอนี่คือตะโอตะโอเสียงสวันแต่านมือนอกไปาบรรยากามาฝากท่านทคนมาแต่มาแตใส่ไหมมาแต่ซ่อนมาแต่ไปซ่อนได้ยอะบได้เบิเนใส่เบิไหอ้เ่ยดุกหกขันนห เอาเมื่อเห็ไหนได้กินไหมข้ากินขั่วโอ้ข้าวข้าวกินเนาะภาษาผู้ไทยเนาะโคข้าวกินเศษเศบเศษเศบได้พี่น้องอาหารแบบธรรมชาติเลยเลยเนาะลองนี่บ่ใส่ใบ้าของคือว่าหายู่หากินตามห้วยตามหนองเนาะบ้านบ้านอยู่นี่บ่ไหมบ้านอยู่นี่บ้านบ้านอยงพูดเลนบ้านบันดงบนดงใหญ่บันดงใหญ่ นี่จัหน้อยกับเป็นเคตเมืองนองแล้วหน่อยไหมเนาะเมืองนองพี่น้องเลยเดินทางออกจากเซปูลถือว่าเดินทางมาหอดเมืองนองเป็นที่เฮียมห้อยพี่น้องก็ที่จริง จากเซปโปนเนาะจากขวัขวขัวเซปโปนมานี่กับโบไก่ไปได้เล่นรลมาน้อยเดียวพี่น้องกระหอดนี่แหละสาวเมืองนองยินดีต้อนรับแขกผู้ม,มาเยือนทุกทกท่านเนาะเดี๋ยวติดตามเส้นทางการเดินทางไปครับเตียงข้ามหน้ากายแล้วก็วิถีชนบทที่พวกเรามานํากันทั้งสองไอ้น้องเนาะกับื้นนี้ก็มีความตั้งใจ อีกมือหนึ่งที่จะเดินทางไปเมืองนองเมืองตะโอยพี่น้องอยากไปเบื้องธรรมชาติจะไปเบื้องวิถีชีวิตของพี่น้องโซนเผา,าตะโอยแน่แล้วก็โซนเผามังกรแน่นะว่าวิถีชีวิตของโซนเผาดังกล่าวนี้แต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันจะไหนกับใช้ชีวิตแตกต่างกันจะไหนยังไรก็ฝากติดตามไปครับเตียงคำหน้ากายเดอ้อ เป็นข้างหนึ่งสุนคะหนึ่งมันเสนอ่อนสองสาวนาฮีใจอายสะท้อนนานงอนลงหากฝากใจหายขอได้บอกบ้านนาลงบ้านนาลงเก่าพี่น้องเมืองน,นองเนาะจากเส้นทางที่พวกเราเดินทางมากอะ อยู่บ้านนี้นี่ก็จะมีะเส้นทางโฮจิมินเทลเป็นเส้นทางาลำเลียงเข้าของเครื่องใช้วัตถุอุปกรณ์ของพี่น้องเวียดนามเหนือไปปลดปล่อยเวียดนามใต้ตอนนี้เรามาอยู่บ้านนรงเก่าซึ่งเห็นเพื่อนทักษารไม่อย่างนี้ก็อยัางบ่โอ้งามเท พ่อป้าข้างนอนสบายเห็นบ่นอนอยเอยเอ,อสายพ่อเด้เอโอ้ลายงามแได้พี่น้องเอาไมมยังเห็นพอะนี่ฮะเอาไม้อีสังเหตดนนี่ไวตัวเทิงนี่ไวแต่ตัวนี้เด้ไม่บงไม่บง๋งโอ้งามอหลีพี่น้องนี่ความรายละเอียดของเพื่อนนี่ขายบ่เพาะเออ น่วยเท่าไหร่ห้าสิบิันกีบอ๋อหมอดร้อยบาทหมอรอบาทนีมอดร้อยบาทลายัดงามเลยนี่น่ยนุ่ยห้าสิบพันกีบใช้เวลาเดินไปไหนนี่เพ่อโอ้ใ้ปีอยู่นะบ่อีพ่อใช้เวลาทักดนไปไหนเจ้าสามือสามมื้อแต่ว่าใช้สปีคุ้มค่าอเนาะ เงินห้าสิบ <c oughs> พันกีบประมาณ80ดสิบาทเท่าแล้วม่นมียังไงอ๋อโดยโดยโดยสามือห้าสิบพันกีบถ้าว่าสารทุกมื้อ่าแสดงว่าเดือนนึงนี่ได้อยู่สิบหน่วยสิบ<ไ>หน่วยก็ได้อยู่ห<ไ>้าแสนกีบพี่น้องรายหับของเพื่อนต่อคน5้าแสนกีบมื่อนี้โอ oh. ้ช้เวลาทักสามมือ้อต่อหน่วยวันนี้บัดคุ้มบัดสามปี สองปีสองปีเงินห้าสิบพักีบบุอยบาทซ้ำเบิ่อพอให้นดเบิ่งเ่งเรื่อรเตัวใดสามสามสมมือจังได้นู่นหนึ่งบ่ออ๋อนี่ที่ที่นี่ละที่ทนี่เลยนะออได้เสอีพอเยบเลยดินะจะห็นไาดีอีพอเสีเลยนดไห่มันไดไดิเไบดี มันคว้ยนอะไรอันนี้โอ้มันคววยในนี้เนาะนี่เห็นนี้เห็นช็อตทั้งทั้งนี้นะโอ้ทั้งนี้เราเห็นอะไรเกี่ยวทางไหนไปไหนเกี่ยวทางนี้นอเอาเอาลงลุ่มวะบ่ลงลุ่มตัวนี้บ่ลงตัวนี้เนาะเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงเอออ๋อโอ้ขักอลไรขักอลไรพี่น้องก็ได้เฮียนฮูไปนำวิธีวิธีการอ่าวิธีการ ทักษานี่ก็จะเป็นเพื่อนหูกที่เพื่อนต่ำต่ำสิ้นพี่น้องนี่ลายลวดลายงามมพี่น้องมีมุกมุกห้ามุก5มุกเจ็ดมุกแปดอันนี้มุกแปดมุกแปดอันนี้ มุก8อมไกนับนมุแปดหนึ่งชองสามชิ้นห้าหเจ็ดแปดอโอ้นับตัวนี้หมกตัวนี้เนาะหมกแปดแปดเออนับกันแนี้เลยเอาเราเป็นนับลายตอนนับลายอันนั้นความกวงความกวงของสิ้นแล้วมีหมุหกหมุเจ็ดหมูแปดอีกเนาะนี่ถือว่า บ้านเพื่อนเพื่อนกับหลังใหญ่เนี่ยนะทาวนสมควรเด้พี่น้องมีมุงสังกะสีแล้วก็เป็นไม้ไม้แปนเนาะทีมงานของบุกเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวจะแวะเบื้องเข้าให้ของพ่อแม่ระษาโซนก่อนจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเอยเพราะว่าได้มีโอกาสมากเลวก็เดี๋ยวสิขึ้นไปเบื้อง ไปเดี๋ยวเฮาขึ้นไปเบิ่งอ่าขาวห้เขาก่อนเนาะแวะแวะเบิ่งขาวห้พ่อแม่ประชาชนก่อนไปสวขึ้นมาโอ๋นี่วิวข้างทางสวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ยสดยดสุดยอดเลยพุ่นน่ะเดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปเบิ่งขาห้เพิ่นบ่บ่ผิดอันนั้นเขาติบ่ผิดเขาติยอดยอดสุเด็ดอันข้าวเขากินก็พอเนาะไปเบิ่งซื่อๆ เพราะว่ามีบางบ่อนนะนะพี่น้องมีบางบ่อนขาเจ้ากับบวัวให้มากกบวัวให้มาเด็ดมาอันนั้นเด็ดเข้าของขาเจ้าก่อนเจ้าของเพราะว่าก่อนขาเจ้าสิเก็บเกี่ยวขาเจ้ากับมีหีดมีคลองขาเจ้านะโอ้นี่เข้ากําลังจะซุกนี่พี่น้องนี่กำลังจะซุกแล้วโอ้ยเหรอวู้ฮะเข้างามา Sự dọn lời vừa nói vừa nói mít tay cả cậu cái cháu này suy <laughs> hả น้องๆยึดไปไส่เมื่อเมืองนองเมืองเมืองนองไอ้ก็เมืองเมืองนองเปจะยังรถค่ะอ๋อตีรถก็ไม่ได้บานนี่โอ้ดึงอีละแห้งๆอือพอดีมาตามทางเห็นยางรถน้องๆเพิ่นหัวเนาะพวกเราก็เลยอาสาจิตอาสาพี่น้องเยเปลี่ยนยางรถ เพราะว่าขั้นสี่ให้น้องๆคนขี่ไปจอกะมันกันยังอีกไก่เพื่อสีเพื่อสีหอดหานเนาะก็เลยอาสานี่ทีมงานใจบุญสอยทุกคนที่ไก่ทางเนาะอุปกรณ์พวกเข้าเพียบนี่เนาะอุปกรณ์เพียบเลยกันเลยนะั่นเลย,เลย,เลยอ๋อบัดพวกเข้าสิ เฮ็ดยตัวว่าไปบัวละว่าไปอย่างเดียวพวกไอ้สร้อยนี่ก่อนอาเสื้ออ้สั่งเน่ในน้ำติงก่อนมามามาบัวสันบัวงัดย่างกันได้หนิอ่ะบัวสันไอ้บังัดย่างกันไหมเื้ออะไรเสื้อฝนซื้อฝนอยู่บ้านน้องวิไลอ๋อน่องวิไลเมืองนองเน่ไอ้ไรเลยมานี่มาบอกไอ้จันซื้ออ้สั่งซื้อนาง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 เนาะบ้านเลิศบ้านนองวิไลน่องวิไลที่หัน ดยน้องพอ่ีน้องเลยเสียเวลาหน่อหนึ่งก็ยากเพราะว่าเข้ามาเที่ยวอยู่แล้วแถมยังเที่ยวพร้อมทำบุญพร้อมโอ้เคยเป็นสร้างมาก่อนวันนี้อย่าขบไอไปค่มทั้งหลังคนละแขย่างมึงนังขึ้นเดี๋ยวเปลีย่ยนยางให้น้องสาวน้องๆขึ้นนั่งเลยขึ้นนั่งเลยก็ได้ละ่ะ ก็นั่งไว้เลยอ่าโอ้หาก,กินตามทางสบายได้นีนใครเนทแต่มีมีขมูรอบตัว ไปเฮียนอยู่ใส่หนือไปเฮียนอยู่ไทยเพื่นวะเฮียนอยู่ลาวนี่ยแหละคุณบอกไอเดี๋ยวไปเฮียนงัดยางอยู่ไทยอยู่น่ะ,นะ <c oughs> บอกพื้นว่าคาดว่าทีให้น้องๆไปจดไปเปียกยางยุหานเพิ่นกับโบมีเงินเท่านัวะเงินๆๆ <c oughs> เงินเพิ่นน่ะเบิดละก็เลยในจิตอาสา <c oughs> วิถีชนบ,บทพี่น้องเลยก็เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจดี ยอมับเลยน้ำใจได้แบ่งปันให้กับพี่กับน้องตามเส้นทางนั่แหละเบืบ้องคุณบดชนสิม,มุนมาล่ย <laughs> บดมาลายมาโดดหรอวะนี่แหละบด<ท>แค่นั้นวะหัวแค่นั้น,น <laughs> หัวที่คนใจบุญเท่เนาะ ปานหู้ว่ามีคนใจบุญกายทาง็แม่มาเช่นแล้วก็อย่างหัวเช่นเลยเจ้าดวงจิตเปียเปียนอย่างนอกไม่อีกนานแล้วเปลี่ยนอย่างนอกไม่เด้อมันเบิด์ตแหละขี่ว่านี่แหละขันไปเปลี่ยนอยู่ฮานกับคนเอาแล้วนี่ระดับหาสิฟัมหาสิไม่บอกอันนี้เขาเอาแสนหนึงเขาคนกันเองเงินบปะ คนกันเองละแสนหนึ่งถ้าเป็นคนอืดเนี่เอาห้าสิบโอ้ยยังคงส่งคิวอาคุณให้ทำหลังบ่นนะมาเธอหน้าเลยแต่งข้าวให้ได้เขากินกับพ่อละมาเธออะไรแต่งข้าวให้กินเท่านั้เนเลี้ยงเฟือเลี้ยงเฟือถ้วยนึงเลี้ยงเฟือถ้วยหนึ่งกับพ่อละมน้องสดหรอมันไม่ มีเง <mm ินไปกี actually, ่เท่าม่อแปงระเบิดมอแปงระเบิดกระเทิร์แล้วก็ขอแคปชั่นหนะฉันนั้ยมีอยู่ะแคปชั่นบ่มีบอกน้องนะสอนน้องนะมีแต่แคบหมูแคบหมูสร้อยน้องๆพี่น้องเลยก็พอดีมาตามทางเจอน้องๆหันอยางหัวพอดีพวกเขาก็มีอย่างสกั๊ะแลยก็หานที่จะไปซ่อม มันกัดจะไก่แล้วกัน้องๆสองคนแน่เป็นผู้ยิ่งแน่กันเลยอ่าทางาาททงงวิธีชนบทเนาะเพิ่นก็เลยมีจิตอาสาว่าเออเปลี่ยนย่างให้น้องๆวัสัน อจะคําเดินทางมาหอดบ้านกกแคนแม่นบ่บ้านกกแคนเนาะบ้านกกแคนบ้านกกแคนอ๋อเพิ่นก็ยังต่ําเข้ากินอยู่ข้าวไม้บ่เฮ็ดข้าวหยังข้าวเมาข้าวเมาโอ้เพิ่นต่ําข้าวเมาพี่น้องจัเบิ่งเด้อนี่ข้าวห้บ่อืออหอมข้าวเมาภาษาเฮาว่าดข้าวเมา ปึ้มปึ้มปึ้มเออกระดกเบอันนี้ฮะเบาเนี่ยอะไรตำนี่กรอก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 ปึ้มโอ้พี่น้องเอพีนอกจากตำข้าวเม่าแล้วข้าวธรรมดาข้าวกินนี่สีเอาบะเดี๋ยวนี้หรือว่าตำเอาข้าวกินนี่นะสีบาะหรือตำตำไปซิบุกสีเบา อ๋อเดมีห้องสีอยู่พี่น้องเดเรเน่มีห้องสีอยู่อันนี้เพื่อนต่ำเข้าเมาพี่น้องเลยแต่ก่อนดี๋ยวแต่ก่อนอ่าจะมีโคกไม้แต่เดี๋ยวนี้นี่เพื่อนก็ใช้โคกดินโคกหินแล้วซึ่งโคกหินนี่น,นี่เป็นภูมิปัญญา ของอคน่วนเผ่าเลาเทิงเฮานี่แหละที่เพิ่นได้ประดิษฐ์แล้วก็พัฒนาจากไม้ขึ้นมาเป็นคกดินเพราะว่าไม้ก็เริ่มจะหายากเข้าน้ามือนะเพิ่นก็เลยพัฒนาเป็นคกดินนี่เนาะโอ้เนมิกิข้าถือว่าบัวเซ่มะพร้าวบัวเซี่กะทิน้ำตาลป์กินกินเลยก็ได้เนาะโอ้ถือว่าขรบเขตนนี้ ว่าเรื่องน้ำใจของเพื่อนยังถือว่ายังดีสมควรเลยพี่น้องเลยถือว่าคือยังยังคือแค่คนมาไบสิ่ะคือน้ำใจเพื่อนก็ยังเอิ้นเออท่ากินท่ายางนุ่งนีตั้เองมบ่ตั้เองมคือสิ้นนุ่งอยู่สมอนนิกัตั้มเองบนเอันนี้ก็โอุ้กขันขายะแต่ารง ออเขาแสนแล้วเนห้าสิบพัเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี่จะแสนหนึ่งเนาะเงินบาทขึ้นเด้มุกไฟมุกไฟมุกสามกคเดี๋ยวบอกว่ามุกไปว่าเข้าไปได้คนบอกให้เราไปมุกไปมันต่างกันเนาะบางท่าบางท่าเข้าเข้าว้าเข้าว้าไปกะเป็นถึกทรัพบุคคลของภาษาเราเทิงก็มีเนาะ เราภาษาเราเรื่องที่เราเข้ามาสู้ภาพแต่มาแปลเป็นลาวเบางคํามันก็ใกล้เคียงกับภาษาลาวก็หมายของเรื่ยากน,นะพี่น้องหมกไปอันนี้ต่ําเข้าต่ําเข้าเมาอกินหอมๆได้พี่น้องนียอืมกล่น <c ười> น้าลายน้ำ <c ười> ส่วนส่วงนี้นี่พี่นอ้องทางเมืองนองเนะาะเจ้ากับผุดีหูดเข้าเนาะ พูดเข้าเกี่ยวเข้าแบบเข้าพอดีมันเป็นเมานะแต่ยังพันได้สุกคักถ้าว่ายากเห็นภาพวิถีชีวิตที่เพิ่นอไปเกี่ยวเข้านี่เดือนหน้าเนาะประมาณเดือนหน้าเดี๋ยวอีกประมาณเดือนนึงเิ่นไอ้เลยไอ้นี่ยังเิ่นอ้กันเลยอันอันนั้นเราอันนี้เราเป็นได้ไพ่เป็นไพ่บปติ่มาเบิ่ง น้องเนาะอ๋อมันกำลังปั๊บเขาไหม้เขาเมาเนาะเข้าเมาเข้าบอเข้าไม้กันเนี่ยตอนคนดูมาไม่ไม้อ่ะปึ้มปึ้มปึ้มนี่เข้าเมาเนาะกินห้องโห เอาตัวที่ว่ามันติดได้แล้วมัน,ม,นมันกลายติดแล้วละแล้วลตัวที่มันยังติดเปลือกเอามาทำไหม,มหวิธีการคัดกรองเอาตัวที่มันสาเร็จเนาะคันให้ฮาฟัดนี่ไปเบิด์ตได้ฮะนี่มาเครื่องนึง <laughs> อ๋อตอนนี้กินได้แล้วชิมเมืองเด้อขอหยาดเด้อชิมเลยชิมเมืองเด้หน่พี่น้องนี่ถือว่าใจดีสมควรไงที่เพื่อนให้ชิมนี่ชิมนี่กินเลยก็ได้เนาะบุ๊ชิมละกินเก่งเลยนะกินรังบ้านกินลังเบิ่งเข้าไม่พี่น้องส้นเผาหมวกกล่องเนาะส้นเผาหมวกกล่องเนาะเข้าเมา่ากินสดๆดขาเนี่ยเลยว่าวิตามินใช่ไหมหอม แบบนุ่มๆเอาเาก็ได้มาแล้วนะทุกคนเข้าเมาสุดๆถ้าถ้ายังให้ดียังให้แซ่บด้วยก้อนนี้นี่ต้องใส่น้ำกะทิน้ำตาลเนาะแต่ว่ามันก็มันไปอีกแบ้มมัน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 หอบก็เฮาสีอีกโอ้ยข้าวอันนี้สีไว้เข้าเมาไม่ต่ำยังเดี๋ยว ไปได,ได้เข้าได้เข้ามาเฮือนเพื่อนแล้วล่ะกะ็อัดประตูให้เพื่อนน้ำจังหน่อยนี่อันให้เดอ้ออ่าอ่าพี่น้องเลยกะนี่แหละอ่าสี่สันระหว่างทางที่พวกเขาได้พบได้เห็นแล้วกะ็พี่น้องก็ได้เห็นนําพวกเขาเนาะแต่ว่าเป้าหมายของพวกเขายังบม่ได้จบเพียงแค่ซรัมนี้พวกเขาจะไปอ่าเมืองตะโวยเนาะ พวกเขาจะไปเมืองตวเมืองตยเมืองโต้ยแขสารวัตพี่าาาน้องเมืองตโอ้ยแขงาาวงสารวันเพราะว่าเป้าหมายเขายังอีกไกลพี่น้องซึ่งเป้าหมายเป้าหมายบทสำคัญดอกคือภาพงภาพระหว่างทางนี่แหละที่พวกเขาไปนี่แหละพวกเขาจะอันนำเสนอให้พี่ให้น้องได้เบิ่งความสวยงาม,มาาธรรมชาติอ่าแล้วก็วิถีชีวิตเนาะพี่น้องเนานะจังไดก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์อ่ากดติดตามผู้ใดท่านโบท่านได้กดติดตามเนาะแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามา เพื่อทักทายสบายดีถามข้าวถามข้าวกันแล้วกันตำนี้ติสมทางช่องบาสเตคำและกาย,ยกทางช่องอวิธีชนบทเนาะสำหรับอีพีนี้มาเท่านี้บาสเตคำพร้อมด้ดยบอต้อยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหนะ้าขอขอบาุณจ้า